สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Bad Day for the Cut เรื่องราวของชายสุดธรรมดาโดนัน เขาออกจากงานมาเพื่อดูแลแม่ที่ป่วย แต่แล้วแม่ของเขากลับเสียชีวิตลงไปเพราะชายคนหนึ่งที่บุกเข้ามาในบ้าน แถมยังมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เพราะโดนันก็โดนตามล่าเช่นกัน เรื่องนี้มันมีเบื้องหลังยังไงกันแน่ และจะเป็นยังไงต่อไปฉันติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับเมื่อที่ชายคนหนึ่งที่กำลังนอนป่วยอยู่แต่แล้วกลับมีคนใส่ชุดดำเดินเข้ามาใกล้ๆ พร้อมถอดเครื่องช่วยหายใจของเขา ไม่นานเขาก็ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่พระเอกของเราโดนัน เขาได้ลาออกจากงานมาเพื่อดูแลแม่ที่ป่วย และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอยู่ที่ชนบทแห่งหนึ่ง กิจวัตรประจำวันของเขาคือการทำฟาร์ม พร้อมกับมีงานอดิเรกคือการซ่อมรถ โดนันได้ซื้อรถเก่ามาซ่อม จากนั้นก็ได้ประกาศขาย ลูกค้าได้เข้ามาดูรถ พร้อมกับเสนอว่าเอารถเก่าของเขามา turn และให้เงินโดนันอีก 200 เหรียญ โดนันจึงได้ตกลงที่จะขายรถของเขาเพื่อแลกกับรถคันเก่าและเงิน 200 เหรียญ จากนั้นโดนันก็ได้เข้าไปทานข้าวกับแม่และนั่งดูทีวีด้วยกัน ส่วนแม่ของเขาก็กำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ แต่แล้วเธอก็ได้ตกใจอย่างมากเพราะเห็นข่าวการตายของชายตอนต้นเรื่อง โดนันได้หันกลับไปถามแม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่แม่ก็บอกว่าไม่มีอะไร จากนั้นโดนันก็ได้ออกมานั่งดื่มที่บาร์แห่งหนึ่งใกล้บ้าน ในขณะที่เจ้าของร้านกำลังไปเสิร์ฟให้กับกลุ่มเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอยู่ เด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้กลับลวนลามเจ้าของร้าน โดนันได้เข้าไปห้ามพวกเขา แต่โดนันกลับโดนพวกเขาบูลลี่ ว่าอายุป่านนี้แล้วยังอยู่บ้านกับแม่อีก เป็นเหมือนกับเด็กที่ไม่รู้จักโต โดนันโมโหมากและจะเข้าไปซัดพวกมัน แต่เจ้าของร้านก็ได้เข้ามาห้ามทั้งสองเอาไว้ก่อน ด้วยความโมโหโดนันจึงได้รีบกลับมาที่บ้าน และเขาก็ได้เข้าไปภายในโรงรถหาอะไรทำแก้เซ็ง นั่นก็คือการซ่อมรถ โดนันซ่อมรถจนถึงเช้าในที่สุดรถของเขาก็ซ่อมเสร็จพร้อมกับเปลี่ยนสีให้สวย โดนันรีบไปตามแม่มาให้ดูรถตู้คันนี้ พร้อมกับชวนแม่ของเขาออกไปเที่ยวข้างนอก แต่ว่าแทนที่แม่จะดีใจ เธอกลับปฏิเสธที่จะออกไป พร้อมกับบอกให้โดนันไปหางานดีๆทำดีกว่ามาไร้สาระซ่อมรถไปวันๆ มันทำให้โดนันนั้นงงมากทำไมแม่ของเขาถึงเป็นแบบนี้ หลังจากที่แม่ออกไปด้วยความที่โดนันยังไม่ได้นอนพัก เขาจึงได้นอนหลับบนรถตู้ กว่าที่โดนันจะตื่นมันก็มืดแล้ว โดนันจึงได้เดินกลับบ้าน แต่เขากลับเห็นชายคนหนึ่งเดินออกมาจากบ้านของเขาและขึ้นรถหนีไป โดนันรีบเข้าไปดูในบ้านทันที แต่สิ่งที่เขาเห็นคือแม่ของเขาเสียชีวิตแล้ว ชายคนนั้นใช้นาฬิกาที่อยู่ภายในบ้านทุบหัวเธอจนเสียชีวิต วันต่อมาโดนันจึงได้ถูกสอบสวน เขาจึงได้บอกว่าหลังจากที่เขาออกมาจากโรงรถ เขาเห็นชายคนหนึ่งหน้าตาเกลี้ยงเกลาผมสีทองและแต่งตัวดูดี เมื่อให้การเสร็จตำรวจก็ต้องไปสืบสวนต่อไป ส่วนโดนันก็ได้มาจัดพิธีศพให้กับแม่ ญาติๆก็ต่างออกมาแสดงความเสียใจกับโดนันที่เสียแม่ไปกระทันหัน เมื่อจบพิธีศพของแม่ โดนันก็ได้กลับมาที่บ้านพร้อมกับทำกิจวัตรประจำวันอย่างปกติ แต่โดนันก็ยังเสียใจกับการจากไปของแม่ โดนันจึงได้ตัดสินใจว่าจะรื้อของภายในห้องของแม่ออกไปทั้งหมด แต่เมื่อโดนันรื้อเตียงของแม่เขากลับเจอรูปครอบครัวใบหนึ่งพร้อมกับเงินสดอีกก้อนหนึ่ง โดนันนั้นตกใจมากเงินมากมายขนาดนี้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง และรูปนี้มันเป็นรูปของใครกันแน่แต่แล้วกลับมีเสียงเหมือนคนบุกเข้ามาภายในบ้านโดนันจึงรีบไปหยิบปืนของเขาขึ้นมาซึ่งคนที่บุกเข้ามาก็มีสองคนทำให้โดนันนั้นโดนจับพวกมันพาโดนันไปที่โรงรถโดยทั้งสองคนก็มาเพื่อฆ่าโดนันและกำลังจะจัดฉากเพื่อให้โดนันนั้นฆ่าตัวตายแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งสองคนนั้นเป็นมือใหม่โดนันสามารถหลุดจากเชือกได้และจับเจ้าคนร้ายคนหนึ่งไปที่ฝากระโปรงรถพร้อมใช้ฝากระโปรงรถทุบเขาจนได้เสียชีวิตส่วนชายอีกคนโดนันก็ได้ทำการกระทืบเขาจนเขานั้นไม่สามารถสู้โดนันได้และโดนันก็ได้จับเขาเอาไว้และคนร้ายที่เห็นว่าเพื่อนของตัวเองตายมันจึงได้กลัวตายและบอกว่าที่มันต้องทำแบบนี้เพราะโดนบังคับมาตัวเขามีชื่อว่าบาทอสและคนที่เสียชีวิตตรงนั้นมีชื่อว่าดาเนียนแต่แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ได้ดังขึ้นบาทอสได้บอกว่าคนที่บังคับเข้ามาโทรมาเช็คงานว่าทำงานสำเร็จไหมโดนันจึงได้บอกให้บาทอสรับสายและโกหกว่าทำงานสำเร็จแล้วบาทอสจึงได้ยอมทำตามที่โดนันบอกคนที่พูดปลายสายมีชื่อว่ากาลิแกนบาทอสได้รายงานว่างานสำเร็จแล้วและนัดเจอกันจากนั้นโดนันจึงได้จับตัวบาทอสขึ้นรถไปส่วนเขาก็เข้าไปเก็บข้าวของที่จำเป็นพร้อมก็ออกไปจากบ้านหลังนี้เพื่อที่จะไปตามหาตัวกาลิแกนและสืบว่าเรื่องนี้มันเป็นมายังไงแน่จากนั้นโดนันจึงได้เข้ามาถามบาทอสว่าเรื่องมันเป็นมายังไงบาทอสจึงได้ยอมเล่าให้ฟังน้องสาวของบาทอสที่มีชื่อว่าขายาถูกจับตัวไปเพื่อให้ไปขายตัวพวกมันยื่นข้อเสนอถ้ามาฆ่าโดนันพวกมันจะปล่อยตัวน้องสาวของบาทอสทำให้บาทอสไม่มีทางเลือกจึงได้ยอมรับงานนี้ส่วนคนสั่งการบาทอสก็ไม่เคยรู้จักเขารู้เพียงแค่ว่าเขามีชื่อว่ากาลิแกนทำให้โดนันยิ่งงงเข้าไปใหญ่ทำไมเขาถึงโดนตามล่าทั้งที่ตัวเขาก็ไม่เคยไปบาดหมางกับใครเลยโดนันจึงได้ยื่นข้อเสนอให้กับบาทอสว่าให้ร่วมมือกันและบาทอสอาจจะสามารถช่วยเหลือน้องสาวได้ซึ่งบาทอสก็ตกลงทั้งสองได้วางแผนว่าจะเข้าไปเจอกับกาลิแกนจากนั้นก็ทำการจับตัวเขามาและเค้นถามข้อมูลทั้งเรื่องที่ว่าทำไมต้องตามล่าโดนันและน้องสาวอยู่ไหนเมื่อถึงที่หมายแล้วโดนันก็ได้ให้บาทอสเข้าไปคุยกับกาลิแกนตรงๆส่วนเขาจะแอบเข้าไปหลังร้านและจับตัวกาลิแกนตอนนี้กาลิแกนก็อยู่กับลูกน้องหนึ่งคนบาทอสได้เดินเข้าไปหากาลิแกนซึ่งกาลิแกนก็ถามว่าไหนหลักฐานที่จัดการกับโดนันได้บาทอสพยายามบอกว่าเขารีบและไม่ได้เก็บหลักฐานมากาลิแกนจึงได้จับตัวหญิงบริการคนหนึ่งมาและกำลังจะฆ่าเธอบาทอสที่ห่วงเธอจึงได้บอกไปว่าตอนพวกเขาไปฆ่าโดนันโดนันนั้นได้ฆ่าดาเนียนไปหลักฐานอยู่กับดาเนียนส่วนเขาจึงได้รีบฆ่าโดนันและหนีออกมาทำให้ตัวเขานั้นไม่มีหลักฐานคำตอบนี้กาลิแกนก็เชื่อแต่สุดท้ายเขาก็ได้ฆ่าหญิงคนนี้อยู่ดีพร้อมกับขู่ว่าจะฆ่าขายาน้องของบาทอสกาลิแกนได้สั่งให้ลูกน้องเก็บศพผู้หญิงคนนี้ไปไว้ที่หลังร้านซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่โดนันเขามาเห็นเจ้าคนนี้กำลังเก็บศพเขาจึงได้ขังลูกน้องคนนี้ไว้ในห้องและโดนันก็ค่อยย่องออกมาข้างหลังของกาลิแกนและจับตัวเขาเอาไว้ได้ บาทอนและโดนันสามารถจับตัวกาลิแกนได้แล้ว และพาเขาขึ้นรถพร้อมกับหนีออกไปจากที่นี่ก่อน พวกเขาได้เข้ามาจอดรถภายในป่าลึก และทำการสอบสวนกาลิแกน โดนันทำการทรมานกาลิแกน โดยการเอาหม้อร้อนๆไปจี้ไว้ที่หน้าผากของกาลิแกนทำให้กาลิแกนยอมบอกข้อมูลว่าธุรกิจของพวกเขาคือธุรกิจการค้าประเวณี โดยการลักพาตัวเด็กผู้หญิงมาและจับพวกเธอไปขายตัว นายใหญ่ของแก๊งนี้มีชื่อว่าแฟรงกี้และเธอมีลูกน้องคนสนิทที่มีชื่อว่าเทเวอร์ คายาน้องสาวของบาทอสก็ถูกจับมาเช่นกัน และตอนนี้เธอก็ถูกเปลี่ยนชื่อไปแล้ว โดนันจึงได้ลองถามดูว่า แล้วเหตุการณ์ที่แม่ของเขาเสียชีวิตเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม กาลิแกนก็บอกว่าใช่ และคนที่ฆ่าแม่ของเขาก็คือเทรเวอร์ลูกน้องคนสนิทของแฟรงกี้ แต่นั่นมันก็ไม่ได้ช่วยให้เขาเข้าใจเลยว่าพวกมันฆ่าแม่ของเขาเพื่ออะไร และเธอเกี่ยวอะไรด้วย โดนันที่คิดไม่ออกจึงได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำและให้บาทอสเฝ้ากาลิแกนไว้ ตอนนี้บาทอสอยู่กับกาลิแกนสองคน เขาได้ถามว่าพวกมันเปลี่ยนชื่อคายาเป็นชื่ออะไร แต่กาลิแกนก็ไม่ตอบ บาทอสจึงได้ใช้วิธีทรมานเดียวกันกับที่โดนันใช้ แต่ด้วยความมือใหม่และไม่รอบคอบ เขากลับเปิดโอกาสให้กาลิแกนสามารถเปิดประตูและหนีออกไปจากรถได้ แถมยังได้เอาโทรศัพท์ไปด้วย โดนันที่เห็นจึงรีบกลับไปหยิบปืนและออกไล่ล่ากาลิแกน ส่วนบาทอสก็ได้หยิบมีดภายในรถและวิ่งไล่ล่าเช่นกัน โดยทั้งสองคนแยกกันไปคนละทาง ส่วนกาลิแกนที่วิ่งหนีมาเขารีบใช้โทรศัพท์โทรบอกกับเทเวอร์ ตอนนี้เขาโดนโดนันซึ่งเป็นเป้าหมายที่พวกเราต้องตามล่า แต่ตอนนี้มันกลับตามล่าเขาซะเอง และเขาก็กำลังโดนจับอยู่ แต่แล้วบาทอสก็ได้วิ่งมาทางนี้ทำให้กาลิแกนต้องวางสายก่อน และเขาก็ได้เข้าไปลอบโจมตีบาทอส ทั้งสองคนเข้าสู้กัน แต่บาทอสไม่สามารถสู้กาลิแกนได้เลย ทั้งกำลังจะโดนกาลิแกนเอาหินทุบหัว โชคดีที่โดนันได้เข้ามาเห็นก่อน กาลิแกนจึงได้ปล่อยตัวบาทอส เปิดโอกาสให้บาทอสหยิบมีดที่เขาเอามาจ้วงเข้าไปที่ท้องของกาลิแกนสองที กาลิแกนนั้นบาดเจ็บสาหัส และพยายามขอให้โดนันไปส่งเขาที่โรงพยาบาล แต่แผลมันก็สาหัสเกินไป ตอนนี้กาลิแกนไม่ไหวแล้ว และเขาก็กำลังจะตาย ก่อนจะสิ้นลมหายใจกาลิแกนจึงอยากไถ่บาปโดยการบอกกับบาทอสว่าขายาได้เปลี่ยนชื่อเป็นอาลิเชีย และกาลิแกนก็ได้ตายลงไป จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่แฟรงกี้ลูกน้องของกาลิแกนคนที่โดนันขังไว้ในห้องได้ออกมาได้แล้ว และเขาก็มารายงานกับแฟรงกี้ว่ากาลิแกนโดนโดนันและบาทอสจับตัวไป เพราะว่าบาทอสต้องการจะเอาตัวน้องสาวคืน แฟรงกี้ที่ได้ฟังก็ได้โมโหมาก ลูกน้องฝีมือดีโดนจับตัวไป เธอต้องเอาตัวกาลิแกนกลับมาให้ได้ เธอได้สั่งให้เทรเวอร์ไปเอาตัวน้องสาวของบาทอสมา แต่เทเวอร์ก็มีปัญหาอยู่ที่ว่าไม่รู้ว่าน้องสาวของบาทอสคือคนไหน เพราะพวกเขาจับตัวมาหลายคน แฟรงกี้จึงได้โทรเข้าไปที่โทรศัพท์ของกาลิแกนที่เขาเพิ่งโทรมาก่อนหน้านี้ แต่คนที่รับสายก็คือโดนัน ตอนนี้พวกเขากำลังขุดหลุมฝังศพกาลิแกนอยู่ โดนันได้ถามแฟรงกี้ทำไมต้องฆ่าแม่ของเขาด้วย แฟรงกี้ก็ได้พูดแปลว่าไม่รู้จักแม่ของตัวเองสินะ แม่ของนายน่ะเป็นเป้าหมายของฉันมานานแล้ว จากนั้นแฟรงกี้ก็ได้ตัดสายไป โดนันที่งงว่าทำไมเขาจะไม่รู้จักแม่ของตัวเอง ถ้ามันมีอะไรมากกว่านั้นที่เขาไม่รู้จัก คนที่อาจจะรู้ก็คืออาของเขา โดนันได้รีบขับรถไปในเมืองและไปหาอา โดนันได้เอารูปถ่ายที่เจอที่เตียงของแม่มาให้กับอาดู และถามว่าผู้ชายในรูปเป็นใคร อาก็ได้บอกผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนแม่ของเธอ มีชื่อว่าโจเฟียส และเด็กผู้หญิงที่อยู่ในรูปก็คือลูกของเขา เธอนั้นมีชื่อว่าแฟรงกี้ โจเฟียสเสียชีวิตไปนานแล้ว เพราะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนไม่ดี ซึ่งโดนันก็ได้ติดใจเรื่องเด็กผู้หญิงที่มีชื่อว่าแฟรงกี้เป็นอย่างมาก จะใช่คนเดียวกันกับที่เป็นคนร้ายในตอนนี้ไหม โดนันได้กลับมาที่รถมาหาบาทอสพร้อมขอให้บาทอสค้นหาคนที่มีชื่อว่าโจเฟียสภายใน Google ให้หน่อย บาทอสจึงได้ค้นให้ แต่โจเฟียสกลับไม่มีประวัติ และขึ้นคนอื่นมาแทน คนที่มีชื่อว่าลีโอแม็กมาฮอน เขาก็คือคนที่ถูกถอดเครื่องช่วยหายใจตอนต้นเรื่อง และเป็นคนที่แม่ของโดนันอ่านข่าวเจอว่าเสียชีวิตภายในหนังสือพิมพ์และเธอก็ตกใจ แต่เมื่ออ่านเรื่องราวของลีโอกลับเจอชื่อของโจเฟียสด้วย เพราะในอดีตทั้งลีโอและโจเฟียสถูกตั้งข้อสงสัยว่าสังหารนักการเมือง แต่นี่มันเรื่องอะไรกัน ถ้าแฟรงกี้คือคนเดียวกันกับเด็กผู้หญิงในภาพ โจเฟียสคือเพื่อนแม่ของเขา แล้วทำไมแม่ของเขาถึงกลายเป็นเป้าหมายของแฟรงกี้ และถ้าเขาอยากจะรู้คำตอบ เขาต้องตามหาคนที่เป็นต้นเรื่องนั่นก็คือแฟรงกี้ บาทอสได้บอกกับโดนันว่าถ้าอยากจะตามหาตัวแฟรงกี้ให้ไปตามหาน้องสาวของเขาดีกว่าไหม เพราะเหมือนว่าคาย่าจะเคยไปที่บ้านของแฟรงกี้ เราไปเอาตัวเธอกลับมาและไปที่บ้านของแฟรงกี้ต่อ ว่าแล้วพวกเขาก็ได้วางแผนโทรหานายหน้าขายบริการ และขอซื้อบริการของอาริเชีย นายหน้าจึงได้ตอบตกลงพร้อมกับนัดสถานที่ที่โรงแรม ก่อนไปโดนันก็ได้แต่งตัวใหม่และเข้าไปหาเธอ ซึ่งก็มีนายหน้าคนหนึ่งยืนเฝ้าอยู่หน้าห้อง พร้อมกับเปิดห้องให้โดนันเข้าไปหาอาลิเชีย ทันทีที่ทั้งสองคนได้เจอกัน โดนันก็ได้เรียกเธอว่าคายาพร้อมกับบอกว่ามาช่วยเธอ เมื่อเธอไม่เชื่อก็ได้ติดต่อสายไปหาบาทอนให้คุยกับน้องสาวจนเธอนั้นเชื่อและไปแต่งตัวเพื่อที่จะหนี ส่วนโดนันก็ได้ออกไปด้านนอกและจัดการกับนายหน้าที่เฝ้า ระหว่างนั้นโดนันก็ได้ถามว่าบ้านของแฟรงกี้อยู่ที่ไหน แต่เธอก็บอกว่าเธอไม่รู้ หมายความว่าบาทอสหลอกโดนันให้มาช่วยน้องสาวทั้งที่น้องสาวไม่เคยไปบ้านของแฟรงกี้ โดนันที่รู้ดังนั้นจึงได้ออกไปหาเจ้านายหน้าที่อยู่ด้านนอกที่เขาเพิ่งกระทืบไป และถามว่าบ้านของแฟรงกี้อยู่ที่ไหน เมื่อมันไม่ยอมบอกโดนันก็ได้ทำการลงมือทรมานมัน สุดท้ายก็ทนความเจ็บปวดไม่ไหวและยอมบอกทุกอย่าง แต่ในตอนที่ทั้งสองคนกำลังจะออกไป ลูกน้องของกาลิแกนที่แฟรงกี้ส่งมา เขาได้รู้แล้วว่าคาย่าอยู่ที่ไหนและมาที่นี่เพื่อที่จะจับตัวคาย่าไปให้กับแฟรงกี้ แต่เมื่อเขาเปิดประตูเข้ามากลับเจอโดนันทั้งสองจึงได้เข้าต่อสู้กัน แต่โดนันดูเหมือนว่าจะสู้ไม่ได้ ตอนนี้โดนันนั้นกำลังจะแย่ คายาที่เห็นปืนตกอยู่ เธอจึงได้หยิบปืนขึ้นมา และเป่าไปที่หัวของเจ้าหมอนี่ ทั้งสองคนจึงรีบหนีออกมาจากโรงแรมนี้ ขายานั้นตกใจมากที่เธอเพิ่งจะฆ่าคน แต่โดนันก็พยายามปลอบเธอ จนเมื่อถึงรถที่บาทอสจอดรออยู่ พวกเขาก็ได้รีบขับรถหนีออกไป และกำลังจะไปดักรอแฟรงกี้ที่บ้าน และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่แฟรงกี้และเทเวอร์ หลังจากที่รู้ว่าลูกน้องโดนโดนันสังหารไป เธอก็ได้มาที่โรงแรมและเห็นนายหน้าที่ถูกจับตัวอยู่ เธอจึงได้ลงมือสังหารนายหน้าด้วยความโกรธ เนื่องจากปล่อยให้ตัวประกันที่เอาไว้ต่อรองหนึ่งเดียวของเธอนั้นหายไป พร้อมกับสั่งให้เทรเวอร์ออกตามล่าพวกมันซะ จากนั้นเธอก็ได้กลับไปที่บ้านไปรับลูกที่กลับมาจากโรงเรียน พวกพระเอกที่ดักรออยู่ก็ได้เห็น โดนันจึงตั้งใจจะไปจับตัวเธอตอนนี้เลย แต่บาทอสก็ได้ห้ามเอาไว้ เพราะที่นี่มันมีเด็กอยู่ เดี๋ยวสถานการณ์มันจะแตกตื่นเข้าไปใหญ่ พวกเขาจึงได้รอให้ถึงตอนเย็นและจะบุกเข้าไปภายในบ้านของแฟรงกี้ แต่เมื่อมาถึงบ้านของแฟรงกี้กลับมีคนเฝ้าบ้านของเธอเต็มไปหมดทำให้โดนันจำใจต้องกลับไปตั้งหลักก่อน ไม่อย่างนั้นเขาได้ตายอยู่ที่นี่แน่ ระหว่างที่พวกเขาอยู่บนรถ บาทอสก็ได้เริ่มวิเคราะห์ว่าไม่แน่แฟรงกี้อาจจะทำไปเพราะมีเหตุผลบางอย่าง โดนันที่ได้ยินว่าบาทอสกำลังพูดปกป้องศัตรูคนที่ฆ่าแม่ของเขา เขาก็ได้โมโหมาก โดนันได้ไล่ทั้งสองคนออกไปจากรถ และบอกว่าให้ทั้งสองคนนั้นหนีไปให้ไกลซะ และโดนันก็ได้ปล่อยให้ทั้งสองคนยืนอยู่ข้างถนน ในด้านของแฟรงกี้ที่กำลังร้อนใจว่าจัดการโดนันไม่ได้สักที เรื่องมันไม่ควรยาวขนาดนี้ ก็ได้มีสายจากลูกน้องคนหนึ่งโทรเข้ามารายงานว่า เขาได้เห็นโดนันมาที่นี่และขับหนีไปแล้ว มันทำให้แฟรงกี้โมโหมากกว่าเดิม โดนันได้เข้ามาใกล้ตัวเธอเข้าไปทุกที เทรเวอร์ที่เห็นว่าแฟรงกี้กำลังร้อนใจ จึงได้บอกแฟรงกี้ว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราก็จับตัวโดนันได้ทำให้แฟรงกี้ก็ยิ่งโมโหเข้าไปอีก เทรเวอร์ไม่เห็นจะทำอะไรได้เลย เอาแต่พูด เธอจึงได้ไล่เทรเวอร์ออกไปจากบ้าน พร้อมกับโทรหาลูกน้องของเธออีกกลุ่มหนึ่งว่าให้มารับเธอเดี๋ยวนี้ เธอรู้ว่าที่ต่อไปที่โดนันนั้นจะไปคือที่ไหน และนางก็ตัดภาพมาที่โดนัน หลังจากที่เขาส่งสองพี่น้องแล้ว พร้อมกับเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น เขาก็ยังปะติดปะต่อเรื่องราวไม่ได้อยู่ดี ว่าทำไมแม่ของเขาถึงถูกฆ่า และแฟรงกี้มีเป้าหมายอะไรกันแน่ทำไมต้องเป็นแม่ของเขา จากข้อสงสัยนี้ทำให้โดนันตัดสินใจกลับไปหาอาของเขาอีกครั้งหนึ่งเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่ม แต่เมื่อมาถึงบ้านอามันก็มีบางอย่างแปลกๆ บ้านนั้นปิดไฟมืดสนิท เขาจึงได้ถือปืนและเข้าไปภายในบ้าน พยายามหาตัวอาสักพักใหญ่จนได้เห็นว่าอากำลังได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่ออาได้เห็นโดนันจึงได้เตือนโดนันไปว่าโดนันไม่ควรเข้าไปยุ่งกับแฟรงกี้ และอาก็ได้บอกความจริงที่น่าตกใจ ว่าแม่ของโดนันมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับโจเฟียสพ่อของแฟรงกี้แต่ถึงแม่ของโดนันจะมีความสัมพันธ์กับโจเฟียส เธอกลับส่งข้อมูลเรื่องของโจเฟียสให้กับเลโอ เนื่องจากตอนนั้นเลโอกำลังล่าตัวโจเฟียสอยู่ ส่วนแม่ของโดนันก็โดนเลโอขู่ เธอไม่มีทางเลือกต้องส่งข้อมูลโจเฟียสให้กับเลโอ ในเวลาต่อมาโจเฟียสจึงถูกเลโอสังหารลง เพราะข้อมูลของเธอ แฟรงกี้ที่เธอรู้เรื่องนี้เข้า เธอนั้นแค้นแม่ของโดนันเป็นอย่างมาก รวมถึงเลโอคนที่ฆ่าพ่อของเธอด้วย เธอจึงได้ออกล้างแค้นทั้งสองคน ตอนนี้แฟรงกี้เธอนั้นแก้แค้นไปแล้ว ส่วนโดนันที่ต้องการแก้แค้นให้กับแม่ อาของโดนันก็ต้องการให้โดนันนั้นหยุด ไม่อย่างนั้นการแก้แค้นมันจะวนไปแบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุด และหลังจากที่เขาได้บอกทุกอย่างแล้ว เขาก็ได้สิ้นลมหายใจลง โดนันที่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดเขาก็ได้เสียใจมากที่แม่ของเขานั้นทำแบบนั้นแต่แล้วเขากลับได้ยินเสียงรถเข้ามาจอดที่หน้าบ้านแฟรงกี้และลูกน้องได้มาถึงที่นี่แล้วและแฟรงกี้ก็เดินเข้ามาภายในบ้านโดนันที่เห็นดังนั้นเขาจึงได้ไปแอบเมื่อแฟรงกี้ประมาทเขาจึงได้เข้ามาจากด้านหลังและจับตัวแฟรงกี้ได้พร้อมกับพาแฟรงกี้ออกไปขึ้นรถลูกน้องของแฟรงกี้ที่เห็นดังนั้นจึงรีบโทรบอกเทรเวอร์ที่ตอนนี้กำลังนั่งเซ็งเพราะแฟรงกี้ไล่เขาออกมาจากบ้านเทรเวอร์ที่รู้ว่าแฟรงกี้ถูกจับตัวไปเขาจึงรีบไปเพื่อจะตามไปช่วยเธอแต่เทรเวอร์ก็ไม่รู้ว่าแฟรงกี้ถูกจับตัวไปไว้ที่ไหนเขาจึงได้สืบที่อยู่ของบาทอสและคายาจนได้รู้ว่าทั้งสองคนกำลังพักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งเทรเวอร์ได้เข้าไปหาบาทอสและได้ถามกับบาทอสว่าโดนันนั้นจับแฟรงกี้ไปไว้ที่ไหนแต่บาทอสก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันจากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่โดนันเขาได้พาแฟรงกี้มาที่ชายหาดพร้อมวางแผนจะฝังเธอทั้งเป็นจากนั้นเขาก็ได้เข้ามาคุยกับแฟรงกี้ทั้งสองคนได้นั่งอยู่ด้วยกันแฟรงกี้จึงได้พูดเหตุผลที่เขาทำไมต้องฆ่าแม่ของโดนันแท้ที่จริงแล้วเลโอไม่ได้เป็นคนฆ่าพ่อของเธอแต่เป็นแม่ของโดนันต่างหากเธอก็เพิ่งรู้ความจริงเหมือนกันในคืนที่เธอและเทรเวอร์เข้าไปสังหารแม่ของโดนันในคืนนั้นในตอนที่เธอกำลังจะตายเธอก็ได้สารภาพออกมาเองคืนที่เธอลงมือสังหารพ่อของแฟรงกี้เพราะพ่อของแฟรงกี้ต้องการจะหยุดความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองและกลับบ้านไปอยู่กับลูกกับเมียดังเดิมแม่ของโดนันรักโจเฟียสมากเธอที่รู้ว่ากำลังจะเสียเขาไปก็ได้สติแตกพร้อมกับหยิบปืนขึ้นมาและยิงโจเฟียสจนเสียชีวิตเมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้เธอจึงต้องการจะอำพรางคดีโดยการโทรบอกเลโอที่ต้องการตามล่าตัวโจเฟียสพร้อมกับพวกตำรวจที่ต้องการตามล่าตัวเลโอให้มาที่นี่และสู้กันเองและสถานการณ์ตอนนั้นมันก็วุ่นวายมากจนทำให้ไม่มีใครรู้ว่าเธอนี่แหละเป็นคนฆ่าโจเฟียสจากนั้นโดนันจึงได้จับตัวแฟรงกี้มาที่หลุมแฟรงกี้จึงได้พูดประชดว่าตอนนั้นที่แม่ของนายฆ่าพ่อของฉันฉันอายุ5ขวบตอนนี้ประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยเพราะว่าโดนันกำลังจะฆ่าแฟรงกี้และลูกของเธอก็เพิ่งจะ5ขวบเช่นกันโดนันที่นึกถึงคำพูดของอาว่าการแก้แค้นจะไม่สิ้นสุดเขาจึงได้ลดปืนลงพร้อมกับบอกแฟรงกี้ว่าเราจบกันแค่นี้อย่ามายุ่งกันอีกแต่ทันทีที่โดนันหันหลังแฟรงกี้กลับหยิบพลั่วที่อยู่ข้างๆฟาดเข้าไปที่หน้าโดนันอย่างจังและทำให้โดนันไม่มีทางเลือกนอกจากจะฆ่าแฟรงกี้ด้วยมือของเขาเองสายโทรศัพท์ของโดนันได้ดังขึ้นบาทอดได้โทรมาแต่คนที่พูดสายก็คือเทรเวอร์แต่โดนันก็บอกกับเทรเวอร์ว่าตอนนี้แฟรงกี้ตายไปแล้วเมื่อเทรเวอร์ได้ยินดังนั้นเขาก็โมโหมากและเขาก็กำลังจะฆ่าบาทอสโดนันพยายามห้ามแต่เขาก็ไม่ฟังบาทอสโดนสังหารลงไปโดนันนั้นเสียใจมากที่ไม่สามารถห้ามเทเวอร์เอาไว้ได้เทเวอร์ได้นั่งเศร้าอยู่ที่ริมหาดจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้กับการแก้แค้นที่ไม่สิ้นสุดสักทีส่วนในด้านของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 6.5 คะแนนส่วนในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ 92% คนดูให้ไปที่ 74% ครับและหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ